โชคชัยน้อย ดาวเหนือ โอ้ เห็นย่ำใดก็คิดพอก อาจารย์สังวาลย์ ดาวเหนือ บ่ต้องตีว่าน้อยว่าใหญ่ดอกละ ล่ำใส่กันได้เบิดละ ซ้ำกันคือเก่า ตั้งแต่พ่อเจ้าข้อยก็นำมาแล้ว นำลำนำลำ <laughs> โอ้ จะแม่นสะอ่อนสาวหางเครื่องหน้าเวที มีแต่ผู้เป็นตาฮักตาฮัก อุ้ย ถือว่าเอาโชคเอาชัยปีใหม่เนาะ ค่ะ ให้ม่วนให้ซื่นให้สุขภาพแข็งแรง อย่าโศกอย่าเศร้า เพิ่นว่าโรคภัยไข้เจ็บก็จะบ่ได้มาเบียดมาเบียน เอาก่อนอื่นก่อนไกลบัดนี้ผู้ข้าสาวพวงพันธ์เสียงเรไร มาฮอดถึงพ่อถึงแม่พี่น้องบ้านคำมะอุของเฮาเนาะ บ่มีหยังมาฝากมาต้อน เอาเสียงร้องเสียงลำ แต่ว่าก่อนสิพาม่วนพาซื่น เอาไหว้อ้อยกคู่สะก่อนบัดเนี่ย ไปตำหลักตำวรรคตำตอนสะก่อนนะคะ โอละนอ เอาละฮะนี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี คุณพระศรีอริยะนี่คุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ ทั้งคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาคุ้ม จงมาคุ้มมาบัง ให้มากลาง ให้มาเหลี่ยมมาเทียมไว้ โอละนอ นนนวลเอ้ย เอาละฮะนี่จังว่าสองมือยกใส่เก้ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อนี่มาลำบ่สนองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมใบไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปันละวิชาแบ่งพุ่มความโลเมื่อนี่มาลำสู่บาสิงก่อนวันทาให้มาสู้โพขาจะไล่ข้างห่างนี้ผู้ขาลำมือนี่ยกก็ย่อแขนให้เธอกับเสียงแค้นในบ่นำจำได้สิลำไว้ลำสาวลีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีลาสันลือให้คนซาออกไปลือเด่นเป็นประวัติลำลงเลียนเหลือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหักมีห่างกันลำลงเอวบิดจากงานนี้แล้วงานหน้าก็จะเสียให้มีผู้เอื้อเปื้อไปสู้สอให้งานหลังให้คนฟังย่อยกปะหาลำพอใส่ไปลำใส่คนยองคนยองลือสะสมเสือให้ก็ลือแตกตนว่าน้ำคุณแห่ตามสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยามลำยามลองให้เป็นคนของน้องฟังเดียวบอนหูเพิ่นอาจารย์บุญชื่นผู้ละที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนางนำจนแจ้งจนแจ้งผู้กาแสดงก็ให้ครูบากาไปนำมาโยซอยให้ผมบ่าวซ้ำหน่อยลงเอินแบบคำคุณผ่านสีเลิศลำลาตานาไกลสามให้มาสิงก้อนลำมวนปานคืนน้ำยาไม่ยามขัดขอสมองใสปานแบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแฟนให้น้ำปองซอยดึงให้คนฟังสาบซึ่งย้ำกล่าวก่อนหาแหลงสิสันแดงแนวใดกล่าวจ่าถึงตานปฏิพันธ์ความเว่าให้ไหลมากระน้ำแกงตั้งแต่เป็นสอดใจให้นักหนาเป็นทวีผู้ขาลำยุนในสถานที่ชุมนุมคุณหลับภูมิบากรักษาเมืองบ้านมาบันดาลให้คนฟังสอดหงให้ญาป่าญาลุงทั้งพ่อแม่รับพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ไก่กะอย่าไหลห่างบางป่าทั้งคุณทำคุณผาตลอดครูบาป่อมมาซ้อมมาสิ่งเฮงแม่มาสอกซองตลอดปีแลนน้องไก่ไก่กุศคนพวกพ่อตู้แม่สูนขอกราบไปหมดผู้ละที่มาในงานรวมบุญวันนี้วันนี้ขอตุลียอนิ้วปารมก่อนกุมกราบบางทินเด้อบางทินเด้อบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละตอนกะจ้าเป่าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสิทั้งผ่านส่งวงสีมาสการขอน้อมขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี้ลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันลดเป็นเอเลยมาผลเขาสกันมาผลเขาสกัน โอ้ยสมาสะอ่อนทะละเมเจ้าสมาหาวสมาหันสมา ก่อนงามกระรอกกระเดียแท้ <laughs> เอาใจเย็นๆสักวันเด้อมาหอดมาถึงแล้วบ่ต้องห่วงสำหรับโชคชัยน้อยดาวเหนือ ซื้อเสียงโด่งดังกำลังมาแรง แต่ว่าอย่าสับไปเสี่ยงทางโค้งเด้อล่ะเด้อให้ค่อยๆไป <laughs> มันอันตรายเนาะแหงปีใหม่แล้วรถกะแหงหลายให้ค่อยไปค่อยมาเพราะฉะนั้นมาหอดมาถึงแล้วจังขอกราบพ่อกราบแม่กราบปู่กราบย่าอยู่สูงก็พ่อก็แม่เนาะ บ่ลืนศาสตร์บ่ประมาทคุณเพิ่นว่าเฮ็ดหยัง ก็ต้อง มีคู่กีปูก็ต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายเยี่ยมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนคือเจ้าวานาลาโชคชัยเอ้ยโบราณเพิ่นกล่าวไว้เพิ่นว่าคบคนในเบิงหน้าพนาลาเสื้อผ้าให้เบิงเนื้อเบิงสีคันผัวเมียบ่ดีสิปากันเป็นห่างคันอยากให้ลูกห่างให้ใส่ห่วงทำมัน มีลูกจักคนละไป สามยะตัว สามสตัวเมื่อนี้ สามคน <laughs> อย่าเฝ้าบักเตยมันไปเหี่ยวอยู่ ก็ไข่อยู่ดอก กันว่าเตยเตยซื่อๆก็ไข่อยู่ เอ้ยคันว่าคนไปทางสุรินทร์ผุนแม่ทางศรีสะเกษเตยเตยบ่เตยมึงตายพะนะ แต่ว่าบ้านเฮาคือสิบ่มีดอกเนาะเอาใจเย็นๆเด้อสำหรับผู้อยากก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าให้ค่อยไปค่อยมาเยี่ยมพี่เฒ่าเจียมเจ้ายืนคบคนในเบิ่งหน้าเสื้อผ้าให้เบิ่งเนื้อเบิ่งสีคันผัวเมียบ่ดีสิปากันเป็นห่างคันอยากให้ลูกห่างให้ใส่ห่วงทำมัน อยู่นำกันกะจะสับจะตอบพ่อแม่บอกกะจะเขียดจะสั่งคำโบราณเพิ่นว่าไว้หักงัวกะให้ผูกหักลูกกะให้ตีลูกบ่ดีพ่อแม่ปากเปียกลูก หูจักบ่ รุ่นนี้หูจักบ่คำโบราณ ลูกบ่เฮ็ด <laughs> ลูกบ่เฮ็ดเปียกนี่พ่อแม่อยากอาย ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็อย่าลืมเบาไผ่เนาะแม่เนาะผู้เป็นใหญ่ครอบบ้านของเมืองก็ต้องรอฟังเสียงลูกหลานสิบอกเพิ่นว่าเฒ่าห่วงงอกเพิ่นว่าเฒ่าห่วงงอกอย่าสะฟัง น้ำหยังแม่ ผู้เฒ่ารุ่นนั้นหูจัก ผู้เฒ่ารุ่นทางพี่ก็จักมาแพ้ขวมหัวอยู่เพิ่นว่าเฒ่าห่วงงอกอย่าสะฟังน้ำหวี เด้อล่ะเด้อขั้นอยากได้อยากดีให้มันเฮ็ดมันสร้างขั้นอยากมีอยากบังให้มันปลูกมันฝังขั้นอยากดังให้เอาบุญ80,000บ่อยากให้ไผลืนเฮ็ดหยังนี่ก็ได้เฮ็ดให้มันหลายๆกลัวเขาแล้วก็แล้วเพิ่นว่ามีผัวให้สร้างย่องขั้นมีน้อ งให้สร้าง ได้ลูกน้อยให้มันบอกมันสอนยำนอนตักน้ำยามง่ายตกแต่งยามแมลงละเศร้าอย่าเที่ยวปล่อย ว่าดากัน และเพิ่นว่าความดีนั่นมันคือจังทองคำ เพิ่นว่าความดีนั่นมันคือจังทองคำแม่นสิฟังในดินว่ากวดมากะใส่โมงเพิ่นจังสอนเอาไว้ให้คนไทยนอได้เจอสุภาษิตบอกไว้ อย่าไหล ทิม แม่นหังเหินดอกแม่เอ้ยโอ้ย น้อ น้อ เตยซาฟนะโอ้ อ่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะแม่เนาะเต้ยยุติดนเป้ยอยู่นี่เลยติ โอ้ยก็บ่ทันได้เว้าหยังจักเม็ดเนาะ
เจ้าโบจากบ่ รถติดนี่สัวพลสิลงจากกรุงเทพมาหอดพี่กินเหล้าถาเบิดสามกลุ่มยังว่าท่านหอดบ้านอยู่เมาแล้วว่าถอไปเจ้าภาพนะเอาพิจารณาเบิ่งอาจารย์
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอา ว่าหันเกี่ยวไปแล้วเนาะล่ะเนาะ เกี่ยวจักบาทสักก็จักก้อนสักก้อนเห็นว่ากระได โดนโดนจักค่อยพอกันเพียงหนึ่งสลับกับโชคชัยน้อยดาวเหนือ ถือว่าโดนโดนจักค่อยมาพอกันเนาะล่ะเนาะ10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังจังว่าเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเถื่อเดียว10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นหำมาฟาดดากว่าแม่นหมากสมเกียงเศร้าขึ้นปัดแม่นหำ อาสีหยอๆเบิ่งสักก่อนบัดนี้เอาเกี่ยวเบิ่งจักน้อยสักก่อนบัดนี้เกี่ยวผู้เบาก็เป็นอย่างหนึ่งเกี่ยวผู้เฒ่าก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าเห็นผู้เบาซ้ำน้อยเมื่อนี้เกี่ยวฝากหักฝากมักสักก่อนบัดเนี่ย เอาหันนี่กะฟังเอาเด้อกะฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อกะฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวใหม่มาเด้อคนเลยมาเด้อคนเลยพอป้าไทยแล้วไอ้ป้าไม้รวมความไผ่เกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม้ละไม้ผิวเกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม้ละไม้ผิวสักกะซิวหาเห็นสักกะเส้นลงหมอยสวิสบอยลงไปลงเด้งลงเลงเป็นเด้อปีเป็นเด้อปีซ้ำเพ่งซ้ำเพละเบอว่าถ้าเสียงไหวตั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 วอยากไหว นอนปีสิเสมาตำสิเสมาตำมาแข็งแค่แก้วหัวกันบัวบานมาไปกลางดงใบเบิกลมเดือเพลามาพัดเกือบเปียจะเลี้ยงกันบินใบงามไหลเด้งามป่านที่ป่าทอนไทยทอนไทยอินแตงลงมาได้จากคนงามอารามตาสวยโกพระจันโทแทงป่าแทงป่ากระดวงนันลาปนาของพี่ว่าจังไดคนดีไปยิ้มนิดต่อลองดูพอสู่ยิ้มหยอกสู่หยอกสู่ทำท่าเก่งเขินเขินเขินตาหานังเพิ่นเมื่อพี่ชายพร้อมมอยยิ้มนิดเถิดพอบักหำน้อย น้อยบ่ กันหับกันว่าหำน้อยบ่ล้ำน้ำแม่นบ่ ยิ้มนิดเถิดพอหำใหญ่ ถือใจแล้วแม่นบ่แม่ ยิ้มนิดเถิดพอหำใหญ่ ยิ้มหน่อยเวลาตะลำบุญตาพอมหาเสน่ห์บุญตาพอมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลนเตละเสน่ห์ลอยลมชมชายยิ้มฟันจิ้มข้าวทีชมชายยิ้มฟันจิ้มข้าวทีมาผู้ดีโปรดแท้แล้วพอจะกายน้องนินนาก็น้องมักไอ้น้องมักไอเกือบป่ามรณาแต่หันใจป่าหาละเด้อข้าวนี่ก็เต็มทินนอกไปรอนกองควายเปียวเจียวบอนได้ไก่กะกะเราถอยเธอมาหน่อยจะได้มาให้พ่อคุณเธอมาหน่อยจะได้มาให้พ่อคุณ เป็นลูกเป็นผัวผู้ใด มาเป็นตาสะใส่เดือนไงเถอะสนอก ไงปานี่บ่หันมีลูกมีเมียติละ มีแล้ว ลูกสองเมียสามห่วย มาได้แนวพอแต่ฮะเนี่ย
สามก็บ่ได้เอาพร้อมกันดอกแต่ละคนอยู่ดอกครับป้าไปแล้วละบ่มีไผดอกตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวป้าน้อยจะได้มาให้พ้องคุณเตรียมตัวไปยืนอยู่ทำไมเตรียมตัวไปยืนอยู่ทำไมอย่าถอยจ้าถอยจ้าเธอก็มาอีกเม็ดเธอพระชินติดติดกับน้องนางรูปหล่อตัวช่อมาปางเห็นใจน้องนางไม่อยากห่างคุณเลยเชยชมกว่าขันบัวบ้านกลางแกงเชยชมกว่าบัวบ้านกลางแกงเลยหังคอยเราสิแห้งแรงสะบอยมาไว้ลอยหน้าไว้ลอยหน้าใส่ซาทั้งไก่ถ้าสมัยสมทรงบาดบงงามหย่อว่ามาไล่สอพระเกษมแสงขาวาสนาใดวนไอใดส่วนเสไทยเป็นเป้ไทยเป็นเป้ไทยเป็นเป้พออยากดีเมื่อบายเมื่อบาย มือบายทอเรเรใจทอเรเรใจอย่าสะเพ่งทางนั้นหันใบหน้าเพ้นมายังไวสวยแต่ละชายมาพูดแต่ละแกหอมแต่ละอมยักโยมเข้าบ่อนนอนนอนดอกซ้อนกินมันเลวันหอมดอกซ้อนกินมันเลวัน ตัวฉันเลยเกิดกระสันลำพึงสองไหลของคุณหลักก็ตึง สองไหลของคุณหลักก็ตึงตัวฉันลำพึงคิดถึงผู้ชีวาใบหน้าโชคชัยหลักก็สวยใบหน้าโชคชัยหลักก็สวยผมเป็นมวยเย็นเก้าเมาดีทุชอมันดอกจะพีก็หอมใส่ที่จะได้ไหมบอกคุณบุญนางหน่อยบุญนางหน่อยบ่บังค่อยเสียได้ห่วมบุญนางหน่อยบ่บังค่อยเสียได้ห่วมบุญบ่ขาดได้รวมเพียงพอแต่ตามาเพียงพอแต่ตา แม่หยัง คือนางย่องยอกเขาว่ามันสิเบาแม่ย่างเท่าละนี่ <laughs> จอดตาป้อน เอาหันนี้กระตุกบทบันลำพันเพียนหน่อยจบบทบันลำพันเพียนหน่อยเพื่อพี่ดอยความกสิพายดวงเดินดันดวนไผ่ไก่ดันคนเดียวดันดวนไผ่ไก่ดันคนเดียวกูว่ามีพอสอระวังยามเดินใหญ่กันย่อยางกายว่าพระกอละฟอนเนียนเฮียนแห่งจันแห่งจันหันเก่าใส่กันกุดเก่าทวงในเรารอบเข้มเก่าทวงในเรารอบเข้มกุดโตขาสนะเลี้ยงเสียงก่อนกัดโกกายอยากไปแถวไฟในเรานกใจทวงใส่ทวงผัวเท่าน้ำปูนเกี่ยวความสู้เกี่ยวความสู้ยินมวนอละซ่อนสาลิกามันบอนอให้เมียมันห้องหงงานมีบินหมุนห้องหอนห้องห้ามเจเองห้ามเจเองห้ามเจกันนี้สู้โยนหลังแล้วจึงตั้งหยุดอยู่ฟังเสียงสำเนียงฝูงนกบนมาโนใจเชิญฉันยืนจ้องมองดูนก ฉันยืนจ้องมองดูนกขันฝูงวิหกมันบินเฉิดฉายสาลิกามันเรื่องรายสาลิกามันบินเรื่องรายทำให้ฉันไม่ไหวและเป็นห่วงนอเธอเอาละเด้อข้าวนี่ก็หนีไปไกลหมู่บ่มีผู้ปากเบาเป็นพ้องเพื่อนถามแถวที่นี้ แถวที่นี้มีหมูสัตว์สบาดคลานานับมากไม่ไหลลุ่นลิงทุนทศนีหวยหาโคลิงทุนทศนีหวยหาโคคือราชนังภาคโซสันนี่ให้เอวบอนบอนบอนห้องบอนบอนหอสนีหำหาผัวสังหัวมาลตีบาปกรรมมามคุณน้ำคุณมันประจูนมาขอรับนะผัวตายจมบาปแต่คุณข้าวกี่แม่ชานีเกิดชาตินี้ทนถูกทรมานจะแค้นใหญ่ให้ห้องปอนอป่าโมลาของจักรโกรบโมลาของจักรโกรบคัดเปิดเป่าปบนางโมลาวาสนาได้เป็นคู่ของเจ้าพานวลน้องคำแดนพนา หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์สารเลือดกันยาให้น้องรับประทานเห็นโจรโมลาก็ผูกรัก เห็นโจรโมลาก็ผูกรักได้สมัครกับพวกตัวลาโมลาขโมลาใจชั่วโมลากันโมลาใจชั่วจนได้ขาผัวปอนางโบลาชาตินี้เราเป็นบาปตักนาชาตินี้เป็นบาปตักนาเจ้าปากโมลาให้เป็นชะนีหวยหวนลั่นจวนโสกีหวยหวนลั่นจวนโสกีได้ยินเสียงชะนีนักนางโบลาหน้าหน้าใหม่หน้าหน้าใหม่ไพ่สนแสนยาซับประสันสดหนุ่มมงเกี่ยวกะแนงสีหน้านวลมนม่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ โมลาอยู่ลาง <laughs> โอ้จะแม่นเล่าเอาเต้ยเต้ยเต้ยเอา อย่าฝ่าว่าเด้ออีพอเด้อจังสันเราไปบ้านใดก็ได้ ว่าสิได้ล่ำแนกให้ผู้เฒ่าแนกกับบ่ได้เนาะเอาสมัยใหม่ ช่วงนี้กำลังช่วงปีใหม่กำลังช่วงอยากมวนอยากซื่นอ่ะบ่เป็นอย่างอาจารย์ไฟดนตรีเฮา บัดนี้เตรียมตัว หา